LA Clippers เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งในฤดูกาลนี้ครับ ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งทั้งตัวจริงและตัวสำรอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเปอร์สตาร์อดีตแชมป์ NBA 2 สมัย และผู้เล่นเจ้าของรางวัล Final MVP อีก 2 ครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงเขากันครับ I am Fun Guy Kawhi Leonard Kawhi นั้นกำลังมีฤดูกาลที่ดีมากๆกับทีมบ้านเกิดของเขาอย่าง LA Clippers โดยเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26.9 แต้ม 7.3 รีบาวด์ แล้วก็ 5 แอสซิสต์ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดในการเล่นอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ครับ โดยเฉพาะความสามารถในการเป็น playmaker ซึ่งพัฒนาขึ้นมามากๆอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้กัน เราจะขอย้อนกลับไปทำความรู้จักกับเขากันก่อนครับ ว่าตัวเขาเนี่ยมีการพัฒนาอย่างไรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นอาชีพ คาวายนั้นเริ่มโดดเด่นมาจากการเล่นเกมรับ ซึ่งเราก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยคงพอจะรู้ถึงความสามารถในเกมรับของเขากันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาติดทีม All Defense ครั้งแรกในฤดูกาล 2013-2014 โดยจากข้อมูลเนี่ยในปีนั้นเมื่อคาวายประกบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะทำให้ความแม่นยำของอีกฝ่ายนั้นลดลงไปประมาณ 5.7% และหลังจากนั้นเขาก็คว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีถึง 2 ปีติดกัน แม้ในปัจจุบันตัวเขาจะไม่ได้โฟกัสกับเกมรับเหมือนในอดีตอีกแล้ว เมื่อเขาใช้พลังงานไปกับเกมบุกมากขึ้น ก็เป็นธรรมดาที่ประสิทธิภาพในเกมรับจะ drop ลงไป แต่ในช่วงปีหลังๆ สิ่งที่ได้มาทดแทนก็คือความหลากหลายในการเล่นเกมรับ จากภาพเนี่ยคือสัดส่วนการประกบผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆของเขา จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในช่วงแรกๆของการเล่นอาชีพ คาวายนั้นใช้เวลาเกือบ 80% ในการประกบผู้เล่นในตำแหน่ง shooting guard และ small forward แต่ในปัจจุบันเขาประกบผู้เล่นได้หลากหลายตำแหน่งขึ้น อาจจะมีเพียงตำแหน่งเซนเตอร์เท่านั้นที่เขาแทบไม่ได้ประกบเท่าไหร่ หลังจากมีเกมรับที่ดีแล้ว คาวายได้เพิ่มการยิง 3 แต้มขึ้นมาในเกมของเขาครับ โดยเขาพัฒนาการยิง 3 แต้มอย่างชัดเจนในช่วงปี 2015-2016 โดยในปีนั้นเนี่ยเขามีความแม่นยำอยู่ที่ 44.3% จากการพยายามยิงทั้งหมด 4 ครั้งต่อเกมครับ และถ้านับเฉพาะการยิงแบบ Catch and Shoot ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นไปถึง 46.2% แม้ในปัจจุบันตัวเลขความแม่นยำนี้จะลดลงไป แต่นั่นก็มาจากการที่เขาเนี่ยเพิ่มการยิงแบบที่ต้องสร้างจังหวะยิงเองขึ้นมาครับ ซึ่งนั่นก็นับว่าเป็นช็อตการยิงที่ยากขึ้น หลังจากนั้นในปี 2016 ถึง 2017 เนี่ยเขาพัฒนาทักษะการเลี้ยงบอลและการถือบอลเพิ่มขึ้น โดยสิ่งนี้นั้นสะท้อนให้เห็นได้จากการที่เขากลายเป็นผู้เล่นที่ลุยเข้าหาห่วงมากขึ้น และก็เล่น pick and roll มากขึ้น ตัวเลขการลุยเข้าหาห่วงนั้นเพิ่มขึ้นจาก 7.5 ครั้งต่อเกมในปี 2015-2016 เป็น 11.3 ครั้งต่อเกม แถมการเล่น Pick and Roll นั้นก็มากขึ้นกว่าเดิมกว่าเท่าตัวจาก 2.5 ครั้งเป็น 5.6 ครั้ง และนี่ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นเกมบุกแบบ on ball ของคาวายอย่างชัดเจนครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือในปีถัดมาเนี่ยตัวเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ได้ลงสนามเพียง 9 นัดเท่านั้น ก่อนเกิดปัญหากับสเปอร์อย่างที่เรารู้ๆกันครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับโตรอนโตแรปเตอร์ในปี 2018 ถึง 2019 แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเกมของเขาอย่างชัดเจนเลยก็คือการเคลื่อนที่และสเต็ปเท้าแบบโคบี้ไบรอัน คาวายนั้นเล่น isolation มากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นจาก 0.94 แต้มต่อการครองบอลในปี 2016 ถึง 2017 ขยับมาเป็น 1.05 แต้มต่อการครองบอล และสุดท้ายในปีนี้เขาได้กลายเป็นผู้เล่นที่มี vision ที่ดีขึ้น การจ่ายบอลก็ทำได้ดีขึ้น ซึ่งจุดนี้นั้นมันเคยเป็นปัญหาหลักของเขาเลยก็ว่าได้ครับ แม้จากที่เราเห็นมันอาจยังไม่ได้อยู่ในระดับที่โดดเด่นมากแบบเกมด้านอื่นๆของเขา แต่ก็ถือได้ว่าทำได้ดีขึ้นมาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับ โดยจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าจำนวนการแอสซิสต์ต่อเกมของ Kawhi นั้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงสุดในปีนี้ อีกทั้งอัตราส่วนการแอสซิสต์ต่อการจ่ายบอลเสียนั้นก็ยังพัฒนาขึ้นมาด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแน่นอนและประสิทธิภาพในการจ่ายบอลที่ดีขึ้นครับ สิ่งที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือเกมของเขานั้นมีความคล้ายคลึงกับโคบี้ไบรอันและก็ไมเคิลจอร์แดนเป็นอย่างมาก mid-range นั้นคือระยะโปรดของเขา ในขณะที่ลีกทุกวันนี้มีทิศทางในการยิง 3 แต้มที่มากขึ้น แต่ Kawhi นั้นกลับมีการยิง mid-range ที่มากขึ้น
Clippers by one. They run pick and roll with Lou Williams and Kawhi. Look at PJ Battle. But as he is reacting, Kawhi's just waiting for his window to take.
จากกราฟเราจะเห็นถึงตำแหน่งการยิงต่างๆของ Kawhi ซึ่งการเลือกตำแหน่งการยิงของเขามีความคล้ายกับโคบี้ไบรอันเป็นอย่างมาก พวกเขาทั้งคู่เน้นไปที่ระยะกลางครับ ซึ่งต่างจากลีกในทุกวันนี้ที่เน้นไปที่การทำแต้มใต้แป้นและการยิง 3 แต้ม แม้เราจะเคยบอกว่า mid-range นั้นคือ shot selection ที่แย่ ซึ่งสามารถหาดูได้ในคลิปเก่าๆของเรานะครับ แต่เมื่อมันมาจากผู้เล่นที่มีความแม่นยำแบบ Kawhi และก็โคบี้ไบรอันเนี่ย มันก็ยังเป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่น้อยครับ ปัจจุบัน Kawhi นั้นเพิ่งจะอายุครบ 29 ปีไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ เรียกได้ว่าอยู่ในจุดพีคของอาชีพ อีกทั้งยังมีประสบการณ์ต่างๆ มากมาย และที่สำคัญเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นอันดับต้นๆของลีกอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นผู้เล่นแบบ two way ที่ดีที่สุดคนหนึ่งในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็บวกกับกำลังเสริมของทีมคลิปเปอร์ไปด้วยแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปีนี้นั้นเป็นปีที่มีโอกาสดีมากๆสำหรับตัวเขาครับ ที่จะคว้าแชมป์ NBA เป็นสมัยที่ 3 ของตัวเองสำหรับใครที่เป็นแฟนคลิปเปอร์หรือว่าแฟน Kawhi เนี่ย ก็ตามไปลุ้นกันนะครับ